สำหรับท่านใดที่ไม่ค่อยได้มาจังหวัดหนองคาย เพื่อนๆขับรถ ที่ไม่ค่อยได้ ผ่านมาจังหวัดหนองคาย จะรู้สึกว่าแปลกหูแปลกตามากนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ขนาดผมมานานๆครั้ง เดือนละครั้ง ผมก็ยังรู้สึกว่าแปลกหูแปลกตาเลยครับ แล้วเราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงกันครับ ช่องนี้รีวิวทุกอย่างจากการเดินทาง โดยหม่างรักหมู่ บนถนนสาย ทางหลวงสายสองครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดหนองคาย มื้อนี้เราสิมาเบิ่งกันว่า ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น โดนๆมาเที่ยมันมีอิหยังแหน่ซั่นเด้ ตอนนี้เราก็มาเบิ่งกันครับ เดินทางไป กับบรรยากาศฝนตก ปล่อยๆครับ สงสัยพายุ คมปะสุสิเข้าแล้วล่ะ ตอนนี้ เราเดินทางมานี่ก็ ใกล้สิฮอดหนองสองห้องแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เข้าในเขตเมือง หนองคายแล้วครับ เขต จังหวัดหนองคายแล้ว เข้าใน หนองสองห้องพอดี จะสังเกตได้ว่าเลยไฟแดงหนองสองห้องมานี่สิเริ่มมีป้ายก่อสร้างแล้วเด้ ช่วงนี้ล่ะครับ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ ผู้ใดที่บ่ค่อยได้มาโดนๆมาเที่ยขนาดผมมาเดือนละเที่ยผมก็รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายครับ นี่แหละครับช่วงนี้ล่ะช่วงปั๊มน้ำมันนี่ล่ะเขาเจ้ากำลังสิเฮ็ดตอม่อ เกี่ยวกับไอ้ ทางเลี่ยงเมืองนะเป็นวงแหวนรอบนอกเลี่ยงเมือง ปั๊มทั้งสองข้างซ้ายขวานี่มีสิทธิ์ได้รื้อเลยเด้อครับนี่ แต่ว่าปีนี้คือสิบ่คือดอกเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดตอม่อไว้ก่อนนะ เลยไปข้างหน้าก็สิเป็นไอ้ ไฟแดงไฟแดงครับ ไฟแดงเลี้ยวไปหน้าด่านล่ะ ตรงไปมันสิเข้าในเมืองหนองคาย ไฟแดงเพิ่นก็ปิดเด้ผู้ใดบ่ค่อยได้มาก็ ต้องไปกลับรถทางไปหนองคายพุ่นเด้เพิ่นปิดเลี้ยวขวาบ่ได้เด้แต่ว่าตรงไปนี่ไปได้อยู่ นี่หม้องไฟแดงข้างหน้านี่ครับ ที่มีการก่อสร้างถมหินถมดินขยายทางไปฮอดพู้นล่ะ สะพานพุ่นละหน้าด่านพุ่นละ เรากำลังสิเลี้ยวขวาไปครับไปหน้าด่านนี่ล่ะ มองไปทางตะเวนออกนี่เป็นเลี่ยงเมืองไปทางโพนพิสัยนี่กำลังเฮ็ดสะพานกำลังที่ เฮ็ดทางข้ามมาเลยครับนี่ ได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วไปออกพุ่นละ เทคนิคพุ่นละ เปลี่ยนแปลงไปหลายเลยครับ เลี้ยวขวาเออเลี้ยวซ้ายมานี่ แฮ่งตะคัก กำลังก่อสร้างบักหลายเลย โดนๆมายังเปลี่ยนแปลงคักครับ ป้อมตำรวจหม้องนี้ผู้ใดเคยจอดนอนตั้งแต่แล่นเวียงจันทน์ตั้งแต่หกปีขึ้นหลัง ที่จำได้เดี๋ยวเขาก็รื้อแล้วนะ บรรยากาศดีเด้อแต่เก่า หม้องนี้ พู้นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจน
ข้ามทางรถไฟนี่ ขึ้นตมใกล้สิแล้วแล้วครับ หม้องนี้ เสาตมเริ่มขึ้นมาหลายแล้ว มาเดือนก่อนบ่ทันหลายปานนี้เด้ครับเสาตม เดือนนี้เริ่มสิหลายแล้ว อีกมาอีกเดือนรุ่นคือสิ เป็นทางแล้วแล้วล่ะมั้งตอนนี้ ทางรถไฟครับ ผู้ใดบ่ ค่อยได้มาก็สิแปลกหูแปลกตาครับ แต่ผมมาเดือนละเทื่อผมก็ยังแปลกหูแปลกตาไป เขตรอบข้างนี่สิ ไว้ให้เป็นหม้องเงิน วงแหวนรอบนอกเลยล่ะผมเบิ่งนี่ บ่มีหม้องก่อสร้างเลย เพิ่นก็สิขยายไล่ทางไปฮอดพู้นล่ะครับ หน้าด่านเลยล่ะ อาศัยว่า จอด ไล่ได้นะ บ่ให้รถบรรทุก ขวางการจราจรเพิ่นสิเฮ็ดไว้ให้รถบรรทุกจอดท่าข้ามด่านบ่จัก หม้องนี้ก็ก่อนที่เข้าไฟแดงก็มีตาชั่ง พร้อมเด้อครับผู้ใดบ่ได้มาโดนนี่ก็สิรู้ว่า สิมีตาชั่งนี่ล่ะตาชั่งลอยตาชั่งทางหลวง ทางหน้าก็สิเป็นจุดจอดรถ เลยตาชั่งมาก็สิเป็น ตาชั่งชั่วคราวล่ะครับก็สิเป็นจุดจอดพักรถ สร้างแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันให้รถจอดได้ ก็สิจอดบ่ได้หลายคันดอกครับถ้ารถข้ามด่านเป็นร้อยก็สิจอดบ่ได้ดอก สิจอดพักเป็นจุดจอดให้รถใหญ่จอด ศาลาเนี่ยอันนั้น เอาละครับโอเคครับ ผู้ใดที่บ่ค่อยได้มาก็สิรู้จักว่าเปลี่ยนแปลงจั่งใดแล้วสิ นำเสนออีก อย่างอื่นอีกครับนำมานำเสนอจากหม่าง รักหมู่ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย